สวัสดีค่ะดิฉันนายธินภัสสว่างมาจากกลุ่มสองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุธาสินีพรหมสะอาดค่ะ มาจากกลุ่มสองค่ะ
สวัสดีครับ นายณัฐกิจบุญช่วย มาจากสอง
สวัสดีครับ นายภูรินทร์ประกาศสดับครับ มาจากกลุ่มสองครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตค่ะ เรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างต้นไม้กับรังนกนั่นเองค่ะ ซึ่งต้นไม้กับรังนกนะคะ มีความสัมพันธ์ในภาวะอิงอาศัยหรือว่าภาวะเกื้อกูลกันนั่นเองค่ะ เป็นภาวะบวกและศูนย์นะคะ หมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดค่ะ ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน โดยที่ฝ่ายหนึ่งนะคะ ได้รับประโยชน์ ขณะที่อีกฝ่ายนะคะ ไม่ได้รับหรือเสียผลประโยชน์ใดๆค่ะ สรุปง่ายๆก็คืออีกฝ่ายได้รับผลประโยชน์ แต่อีกฝ่ายไม่ได้ไม่เสียนั่นเองค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างนกกับต้นไม้นะคะ นกเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ค่ะ และต้นไม้ไม่ได้ไม่เสียผลประโยชน์ค่ะ